สวัสดีครับพบกับผมมันพินและ Channel feelthai ใน YouTube ครับ F W E L T H A I นะครับก็ วันนี้มาดูนี่ครับ มีเมนูใหม่สำหรับคนเดินทางนะฮะอันนี้ยี่ห้อ Kitchen Joy ไส้อั่วพร้อมข้าวเหนียวนะฮะ ก็เป็นไส้อั่วเอ๊ะแต่หน้าตาไส้อั่วจะแปลกๆหน่อยนะ พร้อมข้าวเหนียว ขายที่เซเว่นนะครับอันนี้น้ำหนักสุทธิหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัม ก็ประมาณขีดเศษๆนะครับ เดี๋ยวมาชิมกันว่าเป็นยังไงราคายี่สิบเจ็ดบาทครับผม นะครับก็ซื้อมา อยู่ที่ใดที่หนึ่งในกรุงเทพนะครับ นี่ครับหน้าตา อ๋อเป็นไส้อั่วอย่างนี้นะฮะ เขาทำมาเป็นแผ่นๆเนี่ย นี่ก็เวฟมาแล้วพร้อมข้าวเหนียวนะครับ ผมก็แปลกใจเหมือนกันนะว่าที่รีวิวอะไรพวกนี้ก็มีคนดูเหมือนกันตอนแรกๆก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะครับแต่ว่า พอตอนหลังได้มีคนดูแล้วก็มีคนบอกว่าให้รีวิวอันนู้นอันนี้เพิ่มนะครับ หลายท่านก็กรุณาแนะนำมาว่ามีอะไรเข้ามาใหม่นะฮะ ก็พยายามกระจายหลายๆร้านนะครับมีทั้งเซเว่นแล้วก็แฟมิลี่มาร์ท ลอสันอะไรต่ออะไรเยอะแยะนะครับ รถวิ่งกันน่ากลัวจริงๆเดี๋ยวมาชิมกันครับอย่างแรกก็ต้อง ดูที่ นี่ครับกินหน้าตู้บุญเติม ที่ข้าวเหนียวก่อนครับนะฮะ ว่าเป็นไงบ้าง ดูเหมือนจะนิ่มใช้ได้นะ อืม นิ่มครับ ถึงแม้มีการกระจายตัวอยู่บ้างเอ้ยการจับตัวนะครับเป็นก้อนอยู่บ้าง นี่ครับ ไส้อั่ว ดูเหมือนกับทอดมันมากกว่ามันมันไม่ได้ทำเป็นไส้นะฮะ เนื้อจะละเอียดไม่ใช่เป็นเนื้อหยาบแบบไส้อั่ว แล้วก็ รสชาติจะออกมา ผมว่ามันไม่เชิงเป็นเครื่องแกงเหนือนะ จะคล้ายๆกับไส้อั่วมันจะมีไส้อั่วภาคกลาง แถว น้ำตกนะครับ ที่กาญจนบุรีอ่ะน้ำตกไซโยกอ่ะ เขาจะมีขายไส้อั่วภาคกลางรสจะออกมาทางเครื่องแกงอย่างนั้นมากกว่า ถ้าของเหนือจะหนักตะไคร้แล้วก็เครื่องเขาจะไม่ทำละเอียด ตอนนี้ออกเป็นประมาณ เหมือนเครื่องแกงภาคกลางผสมกับทางเหนือ ถ้าคนชอบรสแบบทางเหนือแท้ๆเนี่ย อาจจะรู้สึกแปลกๆ แต่ก็มีเพื่อนผมหลายคนที่